ฝันว่าตัวเองเป็นเมน ทำนายฝันพร้อมเลขมงคล เคยไหมคะ ที่บางคืนเราฝันในเรื่องที่มันส่วนตัวมากๆ จนทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ฝันว่าตัวเองเป็นเมน หรือมีประจำเดือนนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกกังวลใจ หรือตกใจว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ แต่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะในคลิปนี้เราจะมาไขทุกข้อข้องใจ เจาะลึกทุกแง่มุมของความฝันนี้แบบหมดเปลือก ดูจบคลิปนี้คลิปเดียว รับรองว่าคุณจะเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ว่าโดยภาพรวมแล้ว การฝันว่าตัวเองเป็นเมน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ในทางจิตวิทยา ประจำเดือนคือสัญลักษณ์ของวงจร การปลดปล่อย และการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มันคือการขับของเสียออกจากร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวงจรชีวิตใหม่ๆ เช่นเดียวกับในตำราทำนายฝันโบราณของไทยเลยค่ะ การฝันเห็นเลือด โดยเฉพาะเลือดประจำเดือนของตัวเองแบบนี้ มักจะถูกตีความว่า เป็นลางบอกเหตุของการหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ มันคือสัญญาณว่า เรื่องร้าย ปัญหาที่คาราคาซัง หรือความทุกข์ใจที่คุณแบกรับเอาไว้กำลังจะถูกชะล้าง และไหลออกไปจากชีวิต เหมือนกับที่ร่างกายขับของเสียนั่นเองค่ะ ดังนั้นโดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นฝันที่ดี เป็นนิมิตหมายของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในฝัน ก็สามารถบอกอะไรเราได้มากขึ้นไปอีกค่ะ เรามาลองดูสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในฝันกันดีกว่าค่ะ ถ้าฝันว่าเลือดประจำเดือนเป็นสีแดงสดค่ะ อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ สีแดงสดใส เปรียบเสมือนโชคลาภและความสำเร็จ ใครที่ฝันแบบนี้เตรียมตัวรับข่าวดีด้านการเงินได้เลยค่ะ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดฝัน หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ แต่ถ้าฝันว่าเลือดประจำเดือนเป็นสีดำคล้ำ หรือเป็นลิ่มๆ อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ มันสะท้อนถึงปัญหาเก่าๆ หรือความเครียดสะสมที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัว หรือปัญหาเรื่องงานที่ยังซ่อนอยู่ ทางที่ดีควรหันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะ ถ้าฝันว่าประจำเดือนมาเยอะมาก ไหลไม่หยุดเลย นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เหมือนกับการล้างบางครั้งใหญ่ในชีวิต ปัญหาที่เคยดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ จะถูกคลี่คลายในเร็ววันนี้ และจะนำมาซึ่งโชคลาภก้อนโตแบบจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะค่ะ ถ้าฝันว่าประจำเดือนเปื้อนเสื้อผ้า หรือทำให้รู้สึกอับอาย ความฝันแบบนี้กำลังสะท้อนความกังวลลึกๆในใจคุณค่ะ คุณอาจจะกำลังกลัวว่าความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผย หรือกลัวการถูกนินทาว่าร้ายทำให้เสียชื่อเสียง เป็นเหมือนเครื่องเตือนสติ ให้เราใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและมีสติมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ฝันแบบนี้จะส่งผลกับชีวิตในแต่ละด้านของเรายังไงบ้าง ด้านความรักค่ะสำหรับคนโสด ยินดีด้วยนะคะ นี่คือสัญญาณของการ move on อย่างแท้จริงค่ะ คุณกำลังจะได้สลัดความเศร้าจากรักครั้งเก่าทิ้งไปจนหมดสิ้น และเตรียมเปิดใจต้อนรับคนใหม่ๆ ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนั่นเองค่ะ สำหรับคนมีคู่ ความขัดแย้งหรือเรื่องที่เคยบาดหมางใจกัน จะได้รับการคลี่คลายค่ะ เหมือนได้ปรับความเข้าใจครั้งใหญ่ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าฝันว่าเปื้อนจนอับอาย ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาด ที่อาจทำให้คนรักเข้าใจผิดได้นะคะ ด้านการงานการเงินค่ะ นี่คือด้านที่โดดเด่นที่สุดของความฝันนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าหรือเจ้านาย ปัญหาเหล่านั้นกำลังจะคลี่คลายค่ะ อุปสรรคต่างๆ จะหายไป ส่วนเรื่องการเงินบอกได้เลยว่า คล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหนี้สินจะเบาบางลง และมีโอกาสสูงมากที่จะได้รับโชคลาภหรือเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดค่ะ ด้านสุขภาพ ฝันนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากร่างกายค่ะ ให้เราหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะสุขภาพภายในของผู้หญิง ระบบเลือดหรือฮอร์โมนต่างๆ ส่วนใครที่กำลังป่วยไข้ไม่สบายอยู่แล้ว ความฝันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า อาการป่วยของคุณกำลังจะทุเลาลงและหายดีในเร็ววันค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดนำโชคจากความฝันนี้ค่ะ เลขเด่นได้แก่ 7 และ 1 เลขรองได้แก่ 0 70 71 11 และ 510 ค่ะ ทีนี้สำหรับใครที่ฝันในลักษณะที่ไม่ค่อยดี เช่นฝันเห็นเลือดสีคล้ำ หรือฝันว่าอับอาย ก็มีวิธีแก้เคล็ดง่าย ๆ มาฝากกันด้วยค่ะ วิธีแก้เคล็ดถ้าฝันร้าย ตามความเชื่อโบราณ เมื่อตื่นขึ้นมา ให้รีบไปล้างหน้าล้างตา แล้วอย่าเพิ่งเล่าความฝันให้ใครฟังจนกว่าจะพ้นเที่ยงวันไปแล้วค่ะ หรือถ้าอยากให้สบายใจขึ้น การไปทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ชีวิต เช่น บริจาคโลหิต หรือทำบุญกับโรงพยาบาล ก็ถือเป็นการแก้เคล็ดที่ดีมากๆเลยค่ะ วิธีเสริมดวง ถ้าฝันดี ส่วนใครที่ฝันดีก็ยิ่งต้องเสริมดวงให้ปังขึ้นไปอีกค่ะ แนะนำให้ไปทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่ม หรือดอกไม้สีแดงสด แด่พระพุทธรูป เพื่อเป็นการเปิดรับโชคลาภและความสำเร็จที่จะเข้ามาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จะเห็นได้ว่าการฝันว่าตัวเองเป็นเมน ส่วนใหญ่แล้วเป็นสัญญาณที่ดีของการสิ้นสุดเรื่องร้ายและการเริ่มต้นใหม่ มันคือสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยและชำระล้าง เพื่อให้ชีวิตของเราได้ก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า ความฝันก็เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนสภาวะภายในจิตใจของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะฝันดีหรือฝันร้าย ขอให้ใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติในการใช้ชีวิต ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาเสมอนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยฝันแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า รู้สึกอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณที่ด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้ามีหัวข้อความฝันไหนที่อยากให้เรานำมาเล่าให้ฟังอีก ก็บอกกันเข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความฝันกับเราในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ